ก่อนที่จะไปเริ่มฟังเรื่องสยองกันนั้น ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ หลอนๆจากเรื่องสยองในห้องมืดของเรานะครับ เรื่องสยองในห้องมืดเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ บ้านเช่าครับ ที่มีของแถมให้ เรื่องนี้เป็นหนึ่งเรื่องราวจากคุณโต้งครับ คุณโต้งเนี่ยก็ส่งมาจากทางบ้านนั่นแหละครับ ตัวเขาเองเนี่ยได้เกริ่นไว้ให้ฟังครับว่าเรื่องที่เขาเจอเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วตั้งแต่สมัยที่ตัวเขาเนี่ยยังเรียนอยู่ในระดับมหาลัยครับ ตัวคุณโต้งเนี่ยบอกว่าตอนที่เขาเรียนมหาลัยเนี่ยด้วยความที่ตัวว่าบ้านของเขาเนี่ยไกลจากสถานศึกษาครับ เขาเองเนี่ยก็จำเป็นจะต้องไปเช่าหอพักอยู่ ไปเช่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ครับก็เปลี่ยนมาหลายที่ ก็อยู่ที่หนึ่งสักปี2ปีอะรู้สึกอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปอยู่นี่อีกสักปีแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่นี่ อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็การเช่าของเขาเนี่ยก็เช่าตั้งแต่ตอนเรียนจนเรียนจบ จนหางานทำก็ยังเช่าอยู่อีกสักพักใหญ่ๆครับกว่าจะลงหลักปักฐาน ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นช่วงสมัยที่เขายังเช่าอยู่นี่แหละครับ ตัวคุณโต้งบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยตอนมาเรียนเนี่ยก็เคยเช่าอยู่หอพักนะครับ แล้วก็อยู่ได้สัก2หอครับหอแรกเนี่ยก็ดีนะครับ แต่พอขึ้นปี2อะไรเงี้ยรู้สึกว่าระยะทางมันค่อนข้างไกล ก็อยากจะหาหอที่อยู่ใกล้กว่านั้นก็ย้ายไปหอที่2จนกระทั่งครับตัวเขาเนี่ย ได้เลี้ยงสุนัขครับ ก็เลยย้ายไปที่ที่3แต่ที่ที่3เนี่ย ก็ไม่ใช่หอพักแล้วเป็นบ้านเช่าครับเพื่อจะได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ซึ่งตัวคุณโต้งครับก็บอกว่า พอเป็นบ้านเช่าแล้วเขาเนี่ยเช่าคนเดียวเนาะ ก็เลยจำเป็นจะต้องประหยัดงบครับก็หาบ้านเช่าที่มีราคาถูก อาจจะไกลจากมหาลัยของเขาสักหน่อย ก็ไม่เป็นไรด้วยความที่ตัวเขาเองเนี่ยก็มีจักรยานยนต์ครับก็ขี่ไปได้อาจจะไกลอะ20นาทีครึ่งชั่วโมงก็ไม่เป็นไร ก็ไปหาจนเจอบ้านเช่าแห่งหนึ่งถามเจ้าของบ้านละว่าเลี้ยงน้องหมาได้ไหม เจ้าของบ้านก็ให้เลี้ยงได้ครับ บ้านหลังนี้มีลักษณะเป็นบ้านเช่าที่ไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับ บริเวณโดยรอบบ้านเนี่ยแทบไม่มีเลย ก็คือเปิดรั้วบ้านเข้าไป จอดรถได้1คัน จากนั้นเข้าไปในบ้านมี2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องนั่งเล่นแล้วก็1ห้องครัวครับ อันนี้คือคร่าวๆของตัวบ้านนะครับแต่ถ้าจะอธิบายลงลึกแบบแปลนบ้านเนี่ย ก็คือตัวบ้านจะอยู่ที่หัวมุมถนนครับเป็น3แพร่งพอดี อยู่ตรงมุมของ3แพร่งนั่นแหละ พอเลี้ยวตรงเข้ามาใช่ไหมครับแล้วก็เลี้ยวซ้าย ตรงมาเจอสามแยก เป็นแยกซ้ายแยกขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายบ้านเนี่ยจะอยู่ซ้ายมือหลังแรกเลย เปิดประตูรั้วเข้าไป จอดรถในโรงจอดรถ จะต้องเดินย้อนจากโรงจอดรถเนี่ยครับกลับมานิดนึงเพื่อที่จะวกขึ้นบันไดประมาณ4ขั้น ขึ้นไปเสร็จปุ๊บก็จะเป็นประตูกระจกครับ ประตูกระจกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นประตูใหญ่เลยครับ แล้วก็บานทั้งบานตรงนั้นน่ะจะเป็นกระจกทั้งหมดเลยในส่วนที่ไม่ใช่ประตูด้วยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนทั้งแผงเลยความกว้างประมาณ3เมตร20สูงขึ้นไปประมาณ2เมตร3เมตรเป็นกระจกทั้งหมด แล้วก็เป็นประตูแบบเลื่อน2ฝั่ง แล้วก็จะมีม่านครับ ซึ่งตัวคุณโต้งก็บอกนะครับว่าบ้านหลังเนี้ยออกแบบแบบเนี้ยคือมันก็ดูสวยนะครับแต่พอเขาได้มาอยู่จริงๆเนี่ยสักพักหนึ่งก็ถึงได้รู้ว่ามันร้อนเพราะว่าหันกระจกด้านหน้าบ้านเนี่ยหันไปเป็นทิศตะวันตกพอดีช่วงบ่ายๆนี่คือแดดเข้าเต็มๆครับขนาดว่าปิดม่านแล้วก็ยังร้อนอยู่ดี แถมอากาศเนี่ยไม่ค่อยถ่ายเทมากนัก พอเดินเข้าไปในบ้านเสร็จปุ๊บครับหลังจากที่เปิดประตูกระจกเปิดม่านออกมาแล้ว ก็จะเป็นห้องโถงครับที่ไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ แต่ว่าความพิเศษของห้องโถงเนี่ยคือมันยาวครับ ตั้งแต่ประตูเนี่ยตรงยาวเข้าไปข้างในคุณโต้บอกว่าเป็น10เมตรเลย มันกินพื้นที่เท่ากับ2ห้องครับ ห้องโถงเนี่ยอยู่ด้านหน้า แล้วทางขวามือเนี่ย ก็จะมีห้อง2ห้องครับมีประตูอยู่2บานเปิดเข้าไปก็จะเป็นห้องนอน1ห้องนอน2เนี่ยห้องโถงเนี่ยจะกินพื้นที่เท่า2ห้องนอนนี่เลย จนกระทั่งไปทะลุที่ด้านหลังบ้านครับเปิดประตูเสร็จปุ๊บก็จะมีขั้นบันไดลง 3-4 ขั้น แล้วเป็นห้องครัว ส่วนห้องน้ำเนี่ยลงบันไดเสร็จปุ๊บอยู่ซ้ายมือขวาเป็นครัวซ้ายเป็นห้องน้ำ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้เฟอร์นิเจอร์ไม่ต้องพูดถึงครับราคาถูกมาก ตัวคุณโต้งบอกว่าประมาณ 3-4 พันเท่านั้นเอง ก็ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ไม่มีอะไรให้เลยที่นอนตู้เย็น หรือว่าอะไรก็ตามไม่มีครับก็ต้องพกก็ต้องหากันมา แต่ตัวคุณโต้งก็ต้องเลือกที่นี่ด้วยราคาที่ไม่แพงมากนักแถมสามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้ด้วย ซึ่งตัวเขาเองที่อยู่หอมานานครับก็พอจะมีข้าวมีของอยู่บ้างชั้นวางของเอ่ยตู้เย็นเล็กๆเอ่ย แต่ก็ต้องมาหาซื้อเตียงซื้ออะไรเพิ่มอยู่นะครับ ตัวคุณโต้งเนี่ยก็ อยู่บ้านหลังเนี้ยเพียงลำพังครับอยู่คนเดียวเลย แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ย ตื่นเช้ามาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรียน กลับมาช่วงเย็นก็ซื้อกับข้าวมากินทำกับข้าวให้น้องหมาซึ่งตัวน้องหมาเนี่ยตัวคุณโต้งก็จะเลี้ยงไว้ในบริเวณโรงรถนะครับ แล้วก็ถ้าฝนตกหรือมีอะไรเงี้ยตัวคุณโต้งก็จะให้น้องหมาเข้ามาอยู่ตรงบริเวณครัว เพราะว่าครัวเนี่ยสามารถเดินเข้าได้จากทางข้างบ้านครับจากโรงรถเนี่ยเดินไปทางบ้านจะอยู่ซ้ายจะวกขึ้นซ้าย แต่ถ้าเป็นทางขวาของโรงรถเนี่ยจะมีซอกเล็กๆเดินทะลุเข้าครัวได้ ซึ่งในห้องครัวครับก็มันไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรหรอกตัวคุณโต้งก็คือมันก็คือห้องหนึ่งห้องเปล่าๆนี่แหละ ซึ่งเขาเองเนี่ยก็เอาผ้าไปปูเอาอะไรไว้ให้สัตว์เลี้ยงของเขาในกรณีที่ฝนตกหรืออะไรก็ตามก็ให้เขามานอนในบ้านได้ ก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ครับวนเวียนไปเรียนหนังสือกลับมาบ้านบ้าง ทำนู่นทำนี่เลี้ยงน้องหมาไปบ้างบางครั้งที่มีกิจกรรมด้วยความที่พูดตรงๆก็คือเพื่อนในระดับชั้นเดียวกันห้องเดียวกันเนี่ย ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็อยู่หอทั้งนั้น มันทำให้เวลามีกิจกรรมจะทำงานทำอะไรครับก็มักจะมารวมตัวกันที่บ้านเช่าของคุณโต้ง เพราะรู้สึกว่ามันสะดวกสบายนะไปอยู่หอคนอื่นเนี่ยก็คับแคบ จะไปบ้านคนอื่นๆที่อยู่ในจังหวัดอยู่ใกล้ๆมหาลัยเนี่ยก็พ่อแม่เขาก็อยู่พี่น้องเขาก็อยู่มันจะไม่สะดวก ทำมาบ้านคุณโต้งเนี่ยก็คือมีแค่คุณโต้งมันก็โล่งก็สะดวกใจดีแถมก็มีพื้นที่ในห้องโถงเนี่ยอย่างที่บอกครับมันกว้างยาวเลย ก็ทำให้นอกจากกิจกรรมในการเรียนแล้ว การทำงานการทำการบ้านแล้วการสังสรรค์ครับก็มักจะมาที่นี่กันกินดื่มกันที่นี่เป็นผู้ชายคนเดียวก็บ้านโล่งๆบางคนก็เพื่อนขนผ้าห่มขนหมอนมาเลย กินดื่มเสร็จก็นอนที่นี่กันได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยครับ ตัวคุณโต้งบอกว่าเขาใช้เวลาทั้งหมดในการอยู่บ้านหลังนี้นะครับ รวมๆแล้วเนี่ยประมาณ3ปี ในช่วงปีแรกปีที่2ก็จะเป็นอย่างนี้ไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรที่มันผิดปกติหรือน่ากลัวแต่อย่างใดครับ แต่เรื่องราวเนี่ยมันมาเริ่มในช่วงที่ปีที่3ครับ ตัวคุณโต้งบอกว่าตัวเขาเนี่ยอยู่บ้านเช่าหลังเนี้ย เป็นช่วงปีที่3ละ ซึ่งก็ตรงกับช่วงที่เขาเนี่ยเริ่มที่จะออกฝึกงานครับ ก็เรียนมาจน4ปีจนออกฝึกงานละ ก็ในช่วงนั้นตัวคุณโต้งบอกว่าเขาก็เริ่มมีแฟนครับจริงๆก็พูดคุยกันมาในระดับหนึ่งแล้วล่ะผู้หญิงคนนี้ ชื่อว่าคุณใหม่ครับ ตัวคุณโต้งเนี่ยก็คุยก็จีบก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนครับก็พูดคุยกันสนุกสนานจนวันหนึ่งเริ่มถูกใจถูกคอ ก็ขอกันเป็นแฟน พอเป็นแฟนเนี่ยก็ คบกันมานานนะครับเป็นหลักปีเหมือนกันซึ่งตัวคุณโต้งก็บอกว่าตัวคุณใหม่เนี่ยก็ได้มาที่บ้านคุณโต้งบ้างเป็นบางครั้ง นานๆทีครับแต่พอทีนี้ตัวคุณโต้งเริ่มที่จะฝึกงานครับ ตัวคุณโต้งบอกว่างานที่เขาฝึกเนี่ยมันเป็นงานที่ เรียกได้ว่าไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่ บางครั้งจะต้องออกไปทำธุระข้างนอก บางครั้งต้องไปต่างจังหวัด มันก็ทำให้สัตว์เลี้ยงที่คุณโต้งเลี้ยงไว้นะครับน้องหมาที่เลี้ยงไว้เนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีคนดูแล ท้ายที่สุดตัวคุณโต้งเนี่ยก็ขอให้คุณใหม่มาช่วยดูแลครับ ก็มาดูแลโดยการให้คุณใหม่เนี่ยมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วยกันเลย บางครั้งที่คุณโต้งไม่ได้ไปทำธุระอะไรก็อยู่บ้านหลังนี้ด้วยกัน แล้วบางครั้งที่ตัวคุณโต้งไม่อยู่ก็ฝากคุณใหม่เนี่ย ดูแลสัตว์เลี้ยงตัวนี้ จากนั้นครับตัวคุณโต้งเขาก็ได้เล่าให้ฟังครับว่าปัญหามันเกิดขึ้นเนี่ยมันเริ่มจากที่ตัวคุณใหม่เนี่ยพอได้มาอยู่บ้านหลังนี้ครับทุกครั้งที่มาเนี่ยมานอนบ้างไปกลับบ้างไม่ได้อยู่ยาวแบบนี้ครับไม่มีปัญหาอะไรครับแต่พอที่เริ่มมาอยู่จริงๆแล้ว คุณใหม่เนี่ยมักจะบ่นให้คุณโต้งฟังครับว่าเธอเนี่ยชอบได้ยินเสียงแปลกๆในช่วงเวลากลางคืน ต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยเลือกที่จะนอนห้องนอนห้องแรกนะครับหลังจากที่เดินเข้าไปในบ้านเสร็จปุ๊บทางขวามือจะเป็นห้องนอน2ห้องใช่ไหมครับ เลือกนอนห้องแรกด้วยเหตุผลที่ว่าห้องนอนห้องแรกเนี่ยมันจะมีหน้าต่างมองเห็นทางหน้าบ้านเวลาใครไปใครมาเนี่ยก็สามารถชะเง้อมองได้เลย ไม่จำเป็นต้องเดินออกมา แบบนั้นครับง่ายดีอีกห้องหนึ่งเนี่ย ก็ไม่ได้ปล่อยว่างเปล่านะครับก็จะมีข้าวของต่างๆอย่างที่บอกครับพอเพื่อนเยอะพอทำงานทำกิจกรรมอะไรเยอะมันก็จะมีของเหลือครับพวกพีพีบอร์ดแผ่นโฟมพวก อะไรก็ตามครับเก้าอี้ที่มันผุพังบ้างมาใช้มาเล่นมาก็เก็บไว้ในห้องที่2ตัวคุณใหม่เนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยมักจะได้ยินเสียงจากห้องที่2ไม่ก็ห้องครัวที่อยู่หลังบ้านครับ เสียงหลักๆเนี่ยมันก็จะเป็นเสียง หยิบจับของตกของหล่นบ้างครับแต่จะไม่ค่อยได้ยินเสียงลงเท้าครับไม่ได้ยินเสียงเดินเสียงอะไรเลยด้วยความที่ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านปูนทั้งหลังอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเวลาเดิน เธอเองเนี่ยก็มาบ่นให้ ตัวคุณโต้งฟังว่าเธอเนี่ยได้ยินแบบนี้นะมีคนแอบเข้าบ้านหรือเปล่าตอนแรกไม่ได้สนใจว่าเป็นเรื่องผีเรื่องอะไรนะครับคิดว่าเป็นโจรเป็นขโมยอะไรแบบนี้หรือเปล่าบ้านหลังนี้ปลอดภัยหรือเปล่าเธอเองเนี่ยก็ไม่ค่อย สะดวกใจครับก็คือรู้สึกกลัวนั่นแหละเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกไปตัวคุณโต้งต้องไปต่างจังหวัด2วัน3วันแล้วเธอต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง แต่ทุกครั้งที่เธอได้ยินเสียงเนี่ย แล้วเธอบอกคุณโต้งครับถ้าคุณโต้งเดินออกไปดูไปหาเนี่ยก็จะไม่เจออะไรนะครับ และจากนั้นครับมันก็เริ่มมาหนักขึ้นในช่วง หลังๆครับ ตัวคุณโต้งบอกว่ามันมีอยู่วันหนึ่งครับที่เขาเนี่ย ก็นอนอยู่ในห้องนะครับโดยปกติเวลานอนอยู่ในห้องเนี่ยก็มักจะเปิดประตูไว้ด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกครับอากาศบ้านหลังนี้จะค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวเปิดเพื่อให้มันระบาย เมื่อเปิดประตูของห้องนอนก็จะเห็นห้องโถง ที่ยาวๆนั่นนะครับ ก็นอนดูหนังดูทีวีไปกับคุณใหม่อยู่2คน ลักษณะการนอนลักษณะในห้องนะครับก็คือ เวลาเดินเข้าไปในบ้านด้านขวาเป็นห้อง2ห้องประตูจะอยู่ใกล้กันครับ ห้องแรกเนี่ยห้องที่อยู่เนี่ยเปิดเข้าไปเสร็จปุ๊บประตูบานพับประตูเนี่ยก็จะชิดกับผนังฝั่งซ้าย แล้วเดินเข้าไปในห้องขวามือมุมด้านในจะเป็นเตียงครับ ด้านขวาที่ชิดฝั่งประตูเนี่ย ก็จะเป็นโต๊ะที่ไว้วางคอมพิวเตอร์ ส่วนทีวีเนี่ยจะอยู่แนวเดียวกับประตูห้องครับ ซึ่งเวลาทั้งคู่นอนดูทีวีเนี่ยทีวีก็อยู่ปลายเตียงใช่ไหมครับปลายเท้าและประตูห้องเนี่ยก็จะอยู่เยื้องไปทางซ้าย มันทำให้เวลาดูทีวีครับเปิดประตูทิ้งไว้ก็จะเห็นข้างนอกออกไปด้วย พอนั่งดูนอนดูอยู่เนี่ยครับ อยู่ๆครับตัวคุณโต้งบอกว่าคุณใหม่เนี่ยก็ร้องโวยวายขึ้นมาครับ คุณโต้งก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น คุณใหม่ก็บอกครับว่าตอนที่นั่งดูทีวีอยู่เนี่ยอยู่ๆก็เห็นคนเดินผ่านประตูห้องไปเฉยเลย ทั้งที่ไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูหน้าบ้านเสียงเดินเสียงอะไรเลยนะครับเห็นคนแบบอยู่ๆก็ร้องขึ้นมาเฮ้ยใครอะใครอะโวยวายแบบนี้ครับตัวคุณโต้งก็ถามเป็นไรเป็นไร คุณใหม่ก็บอกเฮ้ยมีคนเดินผ่านหน้าห้องเมื่อกี้ไงเธอไม่เห็นเหรอตัวคุณโต้งด้วยความตกใจครับตอนนั้นก็คิดว่าเอ้ยเป็นโจรเป็นขโมยหรือเปล่ารีบลุกขึ้นมา เดินออกไปตรงหน้าห้องมองซ้ายมองขวาไม่เห็นใคร ประตูกระจกทางด้านหน้าบ้านซ้ายมือก็ยังล็อกปิดม่านอยู่ทางด้านขวาที่เป็นประตู ลงไปห้องครัวก็ปิดก็ล็อกอยู่ ก็ ลองเปิดประตูห้องที่2ถัดไปอ่ะห้องก็ยังปิดไฟไม่มีใครอยู่ ก็กลับมาในห้องก็บอกกับคุณใหม่ว่ามันไม่มีใครนะเธอ อาจจะตาฝาดเป็นมุมตาหรือเปล่าดูทีวีอยู่แล้วตามันเบลออะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็คุยเป็นแบบนั้นไปครับไม่ได้คิดอะไรมากครับ จากนั้นครับทั้งคู่ก็เข้านอนกันตามปกติ แล้วเรื่องนี้ก็หายไปนะครับ แล้วสัก 2-3 วันก็กลับมาอีกเหตุการณ์มันจะเป็นแบบนี้ครับเจอแล้วก็หายไป 2-3 วันกลับมาเจออีก แต่ว่าการเจอแต่ละครั้งเนี่ยตัวคุณโต้งบอกว่า คุณใหม่เนี่ยเหมือนจะเจอหนักขึ้นเรื่อยๆครับ จากครั้งแรกเนี่ย ที่เห็นว่ามีคนเดินผ่านประตูห้องนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ คุณโต้งบอกว่าตัวคุณใหม่เนี่ยกลับบ้านไปก่อนคุณโต้งเพราะว่าคุณโต้งเนี่ยจะต้องอยู่ฝึกงานถึงดึก ซึ่ง กำลังฝึกงานอยู่เลยครับอยู่ๆตัวคุณใหม่ก็โทรมาแบบเสียงร้องไห้เลยแล้วก็แบบขอให้คุณโต้งเนี่ยรีบกลับ คุณโต้งที่งานไม่เสร็จครับก็ต้องรีบกลับครับเพราะเห็นท่าแฟนไม่ดีพอกลับไปถึงบ้านก็ถามสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตัวคุณใหม่ก็เล่าให้ฟังครับว่าหลังจากที่เธอเนี่ย เสร็จงานแล้วเธอก็ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยกลับมาที่บ้านนี้ กลับมาที่บ้านเสร็จปุ๊บก็จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ในโรงรถเดินขึ้นมาเปิดประตูกระจกเปิดม่านแต่พอเปิดม่านเสร็จปุ๊บเนี่ย เธอก็เห็นครับว่า ประตู ห้องครัวเนี่ยมันถูกแง้มไว้ เธอเองก็งงแต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนนั้นมันก็เย็นครับบรรยากาศมันสลัวเธอเห็นไม่ชัดว่าอะไรทำไมถึงแง้มไว้อะ โต้งลืมปิดประตูครัวแน่เลยตอนแรกคิดแบบนั้นก็เดินเข้ามาในบ้านครับแล้วก็เปิดไฟพอเปิดไฟเนี่ยห้องโถงมันสว่างพอสว่างเสร็จปุ๊บปรากฏว่าเห็นว่าไอ้ประตูที่มันแง้มอยู่เนี่ย ตัวคุณใหม่บอกว่าเธอเห็นว่ามันมีหน้าคนครับ เหมือนแอบมองอยู่ที่ร่องประตูตรงนั้น เธอเนี่ยร้องลั่นเลยครับแล้วก็รีบวิ่งออกมาแล้วก็อยู่ตรงหน้าบ้าน แล้วก็อยู่ตรงนั้นนะครับโทรไปหาคุณโต้งรอจนคุณโต้งมานั่นแหละครับ แล้วพอคุณโต้งได้ยินแบบนั้นครับก็ เดี๋ยวเข้าไปดูให้ ก็เดินเข้าไปในบ้านเปิดประตูเปิดกระจกเปิด ม่านจนทั่วครับไล่เปิดไฟทั่วครบทั้งบ้านครับแล้วก็ไปเปิดห้องนอน1ห้องนอน2ไปเปิดครัวไปเปิดห้องน้ำจนหมดจนสิ้นครับ ก็ไม่เจอใครซึ่ง ต้องบอกครับอย่างที่บอกไปว่าบ้านหลังเนี้ยมันมีทางเข้าจากทางฝั่งหน้าเนี่ยจากทางโรงรถเนี่ย แล้วทางออกไปครัวเนี่ย กับด้านข้างบ้านเนี่ยมันตันหมดนะครับมันหนีไปทางไหนไม่ได้เลยกำแพงข้างบ้านเนี่ยถ้ากระโดดข้ามไปก็คือไปติดผนังบ้านอีกฝั่งหนึ่งเลยอีกข้างหนึ่งเลย ถ้าจะออกมาเนี่ยคือต้องออกผ่านมาด้านหน้าซึ่งคุณใหม่จะต้องเห็นอย่างแน่นอน แล้วปรากฏว่ามันก็ไม่มีใครจริงๆไม่เจอใครจริงๆตัวคุณใหม่เนี่ยก็ขวัญเสียไป ตัวคุณโต้งเนี่ยก็ ไม่ได้ถือสาอะไรแฟนครับไม่ได้คิดว่าแฟนจะโกหกด้วยเพราะปกติคุณใหม่ก็ไม่ใช่คนที่จะแบบ ทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วจะโกหกจะเรียกให้กลับคือเธออาจจะต้องเห็นอะไรจริงๆแน่ ก็เลยแบบปลอบกันอยู่นานครับแล้วหลังจากนั้น มันก็จะมีเหตุการณ์จุกๆจิกๆแบบนี้ครับอีกหลายครั้งเลยที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยบ้านหลังนี้มันเริ่มหลอนจริงๆ ก็จะมีแบบ2คนออกไปกินข้าวด้วยกัน ตอนแรกปิดไฟในบ้านไว้ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันไปกินข้าวกลับมาในช่วงค่ำไฟในบ้านเปิด แล้วปรากฏว่าคุณใหม่เนี่ยเห็นคนเดินผ่านไปมาตรงหน้าต่างครับ ซึ่งก็หลอนๆไม่กล้าเข้าคุณโต้งรีบเข้าไปก็ไม่เจอใคร บางครั้งนอนๆกันอยู่ ตื่นมาในช่วงเวลากลางคืนตัวคุณใหม่เนี่ยเห็นว่ามีคนเนี่ยมายืนอยู่ปลายเตียง ก็ร้องโวยวาย ตกใจกันครับเปิดไฟกันทั้งบ้าน ลุกกันขึ้นมาก็ไม่เจอใครครับ คือมันเหตุการณ์มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอีกหลายครั้งเลยครับ จนช่วงหลังๆครับเหตุการณ์มันก็ ซับซ้อนขึ้นครับ แล้วก็มีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนอกเหนือจากเรื่องผีเรื่องวิญญาณนะครับ ก็คือในช่วงนั้นครับตัวคุณโต้งบอกว่าเขาเนี่ย ในหน้าที่การงานของเขาเนี่ยมันจะต้องได้พบปะผู้หญิงบ้างครับ มันเลยทำให้ตัวคุณใหม่เนี่ยเริ่มที่จะหึงจะหวง การคุยโทรศัพท์ของคุณโต้งเนี่ยบางทีก็ต้องโทรคุยกับลูกค้าที่เป็นผู้หญิง เพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิง ตัวคุณใหม่เนี่ยก็เริ่มรู้สึกหึงคุณโต้งครับ แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเรื่องผีเรื่องอะไรเข้ามาเลย ทั้งสองคนเนี่ยมักจะ พูดคุยกันเรื่องผู้หญิงคนนั้นคนนี้ มักจะทะเลาะกันเรื่องแบบนี้ครับ จนเหมือนว่าเรื่องผีในบ้านเนี่ยถูกลืมเลือนไปเลย แล้วเหตุการณ์เนี่ยมันมาหนักณจุดหนึ่งครับ เป็นวันหนึ่งที่ตัวคุณโต้งเนี่ยครับ ได้กลับบ้าน มาก่อนตัวคุณใหม่ ตัวคุณใหม่เนี่ยก็ กลับมาอีกทีในช่วงค่ำครับ คุณโต้งบอกว่าเขาเนี่ยก็ใช้ชีวิตตามปกตินะครับ ก็ กินข้าวดูทีวีเดินไปหยิบน้ำเล่นมือถือคือทำนู่นทำนี่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน ตัวคุณใหม่เนี่ยที่ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาในช่วงเวลาเกือบจะ2 ทุ่มเนี่ย อย่างที่บอกครับทางพุ่งเข้ามาเนี่ยเป็นเส้นตรงมาเจอ แยกซ้ายแยกขวาเลี้ยวซ้ายแล้วบ้านอยู่ซ้ายมือหลังแรก ในช่วงที่เธอขี่มอเตอร์ไซค์มาเส้นตรงเนี่ยครับก่อนที่จะเลี้ยวซ้าย โดยปกติเนี่ยตัวคุณใหม่ก็มักจะหันมองบ้านครับ เพราะว่ามันจะมีหน้าต่างที่มองเข้าไปข้างในได้ หันมองไปเสร็จปุ๊บปรากฏว่าตอนนั้นตัวคุณใหม่บอกว่าเธอเนี่ยเห็นว่าคุณโต้งเนี่ยกำลังเดินอยู่ในบ้าน แต่ว่าตัวคุณโต้งไม่ได้เดินคนเดียวครับ เห็นว่าตัวคุณโต้งเนี่ยเดินกับผู้หญิง ตอนนั้นน่ะไม่ได้นึกเลยว่าเป็นเรื่องผีหรือเรื่องอะไรนะครับ ก็ เฮ้ยรีบวกรถเข้าไปในบ้าน ขึ้นไปบนบ้านแล้วเหมือนแบบก็ใส่คุณโต้งเลยเฮ้ยโต้งทำไมเอาผู้หญิงเข้ามาในบ้านอย่างนั้นอย่างนี้ตัวคุณโต้งก็งงครับเหวอเลยตัวคุณโต้งก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้พาใครเข้ามาเลย เขาอยู่บ้านนี่คนเดียวตัวคุณใหม่ก็เถียงว่าเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ จากนั้นครับก็เลยพาไปดูห้องนอน1ห้องนอน2ไปดูในห้องครัวไปดูในห้องน้ำก็ไม่มี ก็จับไม่ได้ ตอนนั้นตัวคุณใหม่ก็ฝังใจเชื่อนะครับว่าอาจจะเป็นผู้หญิงแอบหนีไปหรือเปล่าตอนพาไปดูแอบหนีไปหรือเปล่าตอนนั้นคิดแบบนั้นครับเพราะว่าเรื่องผีเนี่ย คุณใหม่เนี่ยบอกว่าช่วงนั้นห่างหายไปนานเหมือนเว้นไปสัก 2-3 อาทิตย์คือเหมือนเกือบจะเดือนละที่ไม่ค่อยได้เห็นอะไร เพราะว่าก็ไปไหว้พระไปทำอะไรกันมาคิดว่าคงไม่เจอ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องผู้หญิงซะมากกว่า จากนั้นครับตัวคุณใหม่เนี่ยก็ตั้งในใจแล้วว่าคุณโต้งเนี่ยอาจจะแบบ ร้ายๆหรือเปล่าแอบพาผู้หญิงเข้าบ้านอะไรแบบนี้หรือเปล่า แล้วเหตุการณ์ก็ผ่านไปครับจากนั้นอีกไม่นานแค่ 2-3 วัน ก็เป็นลักษณะเหมือนเดิมเลย ก็คือ ตัวคุณโต้งเนี่ยกลับบ้านมาก่อน และคราวนี้ตัวคุณใหม่ก็กลับตามมาในช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยนะครับก็แสงยังสว่างอยู่เลย เดินเข้ามาจากด้านนอกจากจอดรถเสร็จนะครับก็เดินเข้ามาในบ้านก็ไม่เจอคุณโต้งก็คิดว่าคุณโต้งอาจจะนอน เพราะว่าบางวันตัวคุณโต้งกลับมาไวเพลียจากงานก็จะนอนหลับบนเตียงเธอก็เดินครับตามโถงทางเดินมาแล้วก็เลี้ยวขวาเปิดประตูห้องนอน ปรากฏว่าพอเปิดประตูห้องนอนเสร็จปุ๊บครับสิ่งที่คุณใหม่เห็นนี่ก็คือตัวคุณโต้งนอนบนเตียง และก็มีผู้หญิงเนี่ยนอนบนเตียงด้วยครับ แต่หันหลังให้เธอเหมือนนอนกอดคุณโต้งอยู่ ตัวคุณใหม่เนี่ยโวยวายครับ แบบเฮ้ยโต้งทำอย่างนี้ได้ไงนู่นนี่นั่นแล้วก็คุณโต้งเนี่ยก็ตกใจเหมือนตกใจตื่น ตัวคุณใหม่พอเห็นว่าคุณโต้งจะตื่นคือเหมือนเสียใจมากครับไม่อยากคุยไม่อยากอะไรทั้งนั้นก็เดินออกจากบ้าน พอเดินออกจากบ้านเสร็จปุ๊บจะสตาร์ทมอไซค์ หนีไปที่อื่นกลับไปหอตัวเองหรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็คุณโต้งเนี่ยก็ออกมาตามครับ พอออกมาตามก็เหมือนเถียงกันนิดหนึ่งเอ้ยโต้งพาผู้หญิงมานอนอย่างนี้เลยเหรอคุณโต้งก็บอกไม่มีมานอนก็เห็นกับตาคือคุยเถียงกันไปเถียงกันมาท้ายที่สุดตัวคุณโต้งบอกเฮ้ยถ้าไม่เชื่อเข้าไปดูเลยมันไม่มีใครจริงๆตัวคุณใหม่ก็อ่ะเข้าไปดู เดินเข้าไปในบ้านแต่คราวนี้เธอกลัวว่าเดี๋ยวจะแอบออก ตอนที่เธอเดินในบ้านเนี่ยแอบออกมาข้างทางเดินหรือเปล่าเลยปิดรั้วไว้ก่อน ปิดรั้วไว้ถ้าแอบออกมาต้องได้ยินเสียงเปิดรั้วแน่นอน ก็เดินเข้าไปจากประตูกระจกเข้าไปห้องโถงดูห้องนอน1ห้องนอน2ดูห้องครัวดูห้องน้ำมันไม่มีใครวกกลับมาดูหน้าต่างข้างบ้านไปดูที่โรงรถ ซึ่งอย่างที่บอกครับพอแปลนบ้านมันเป็นแบบนี้มันไม่มีที่ให้ซ่อนอยู่แล้วครับที่ซ่อนมันไม่มีเลย ก็ไม่เจอใคร ตัวคุณใหม่เนี่ยก็รู้สึกว่ามันแปลก หรือมันเห็นจังๆครับคือใจเธอเชื่อไปทางนั้นเพราะ ช่วงที่มาเห็นเนี่ยอย่างที่บอกไปพระอาทิตย์มันยังไม่ได้ตกดินเลยครับแสงมันยังสว่างยังเป็นกลางวันเลยจะเป็นผีมันก็ไม่น่าใช่ ใจเธอเนี่ยทุ่มไปทางว่าเอ้ย จะต้องเป็นแบบคุณโต้งเนี่ยต้องแอบเอาผู้หญิงมาเข้าบ้านแน่เลย แต่ตอนนั้นอ่ะจับไม่ได้ก็เลยไม่รู้คือจะไปคาดคั้นมันก็คงไม่ได้ก็อ่ะปล่อยไปจากเหตุการณ์นั้น แต่เรื่องมันเกิดต่อครับในคืนนั้นเลยตัวคุณใหม่เนี่ยก็ ใช้ชีวิตตามปกติพยายามลืมเรื่องนี้ไปก็คิดว่าอ่ะคง ไม่มีอะไรจริงๆเพราะมันก็จับไม่ได้ด้วยแหละแต่ก็รู้สึกตะขิดตะขวงนะครับก็ใช้ชีวิตของตัวเองไปกินข้าวกลับมาดูหนังทำนู่นทำนี่ตามปกติครับจนถึงช่วงเวลาที่นอนหลับไปครับ ตัวคุณใหม่เนี่ยก็ นอนครับตัวคุณโต้งเนี่ยก็นอน นอนกันอยู่ครับ ตัวคุณใหม่เนี่ยด้วยความที่กระวนกระวายใจครับก็เหมือนจะนอนไม่หลับเอ๊ะจะทำยังไงดีแล้วอยู่ๆครับ ก็หันไปทางคุณโต้งเหมือนแบบอยากถามว่า โต้งจะชวนคุยว่าคุณโต้งมีคนอื่นหรือเปล่านอกใจหรือเปล่าแต่ยังไม่ทันถามครับตัวคุณใหม่บอกว่าเธอเนี่ย พอหันกลับไปครับเห็นคุณโต้งเนี่ยนอนหงายครับ แต่สิ่งที่เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือมีผู้หญิงครับ กอดคุณโต้งจากอีกฝั่ง ซึ่งพอคุณโต้งนอนหงายครับคุณใหม่นอนขวาผู้หญิงอยู่ฝั่งซ้ายของคุณโต้งแล้วกอดคุณโต้ง ก็หมายความว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยต้องประจันหน้ากับคุณใหม่เลยครับ คือกอดคุณโต้งแล้วนอนตะแคงหันหน้าเข้าหาคุณใหม่ ตัวคุณใหม่บอกว่าจังหวะแรกที่เห็นเนี่ยคือไม่เรื่องคาใจเรื่องเอะใจทั้งหมดเนี่ยมันหายไปเลยครับ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ หน้าตาสวยนะครับแต่ว่าผิวขาวซีด และเหี่ยวแห้ง รวมไปถึงมีเลือดไหล ตามผิวหนังตาม ผมตามมือที่กอดอยู่บนอก ของคุณโต้งเองก็ดีเนี่ย แล้วก็ ตาลึก กลวงโบตาไม่ได้แบบไม่มีนะครับลูกตามีแต่ว่ามันลึกเบ้ามันลึกมาก แล้วมันดูน่ากลัวไปหมด ผู้หญิงคนนั้นครับไม่ได้ทำท่าทีอะไรทั้งนั้นแค่นอนนิ่งๆอย่างนั้นแล้วหันมามองคุณใหม่ ตัวคุณใหม่บอกว่าสายตาที่ผู้หญิงคนนั้นน่ะมองมาเนี่ยมันรู้สึกได้เลยว่าผู้หญิงคนเนี้ย ห่วงคุณโต้งมากๆตอนนั้นตัวคุณใหม่เนี่ยช็อกมากๆครับจะกรีดร้องออกมาจะทำอะไรก็ตามเนี่ยทำไม่ได้เลยจะเอามือไปเขย่าคุณโต้งเนี่ยก็ไม่ได้เลยเป็นอยู่อย่างนั้นเนี่ยไม่รู้ว่านานเท่าไหร่เธอบอกว่าเนี่ยมันไม่น่าเกิน 4-5 วิหรอกแต่ความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนเป็นชั่วโมงชั่วโมง จากนั้นครับพอเหมือนหลุดจากภวังค์ตัวคุณใหม่เนี่ยร้องรั่นเลยครับลั่นเสร็จปุ๊บตัวคุณโต้งเด้งตัวขึ้นมาก็เอ้ยอะไรอะไรอะไรปุ๊บรีบไปเปิดไฟเปิดโน่นเปิดนี่ตัวคุณใหม่เนี่ยสติหลุดไปไกลมากครับตัวคุณโต้งพยายามปลอบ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  ว่าคืออะไรกันแน่ยังไงกันแน่ กว่าจะได้สติครับเวลาก็ผ่านล่วงเลยไปนานมากๆแล้วครับก็มานั่งคุยกันตัวคุณใหม่เนี่ยก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เธอเจอให้ฟัง เธอก็บอกว่าที่เธอเห็นทั้งหมดเนี่ยผู้หญิงลักษณะแบบนี้แบบนี้สรุปแล้วมันก็คือลักษณะเดียวกันเลยที่ ตัวคุณใหม่เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นกิ๊กเป็น ผู้หญิง แบบเป็นเล็กเป็นน้อยของคุณโต้งนี่แหละ มันคือคนเดียวกันกับที่นอนกอดคุณโต้งเมื่อกี้เลย เนี่ยมันก็เป็นคำตอบให้เธอละว่าอ่ะ มันอาจจะเชื่อมไปก่อนหน้านี้ที่เธอเห็นวับวับแวมแวมแต่ไม่เคยจังๆเลยอาจจะเป็นคนเดียวกันทั้งหมดเลยก็ได้แต่ที่คุยกันเนี่ยคือสรุปท้ายที่สุดครับก็ เอาเป็นว่า เราย้ายออกจากที่นี่ดีกว่า แล้วหลังจากนั้นไม่นานครับก็ไปอยู่หอของคุณใหม่ก่อน แล้วก็ขอย้ายออกจากบ้านเช่าของคุณโต้งก็ไปหาบ้านเช่าใหม่ที่สามารถเลี้ยงน้องหมาได้เหมือนเดิม แล้วก็ย้ายออกครับพอย้ายออกไปทีเนี้ยมันก็ไม่ได้เจอเหตุการณ์อะไรแบบนั้นอีกนะครับ ตัวคุณโต้งเนี่ยด้วยความค้างคาใจครับก็เอาเรื่องเนี้ยเป็นที่ตั้งแล้วก็ไปไล่ถามเพื่อนคนอื่นครับที่มาเคยมากินมาเที่ยวมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วยกัน ว่าเคยเจออะไรแบบนี้ไหมเพราะว่า คุณใหม่แฟนเขาเนี่ยชอบเจอเรื่องอะไรแบบนี้ ปรากฏว่าเพื่อนก็ มีบางคนก็พูดครับว่าไม่ได้คิดว่าเป็นผีไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรนะ แต่คิดว่าโต้งมีแฟนซะอีกเพราะบางครั้งเนี่ย ที่เขา ไปแวะหาเนี่ยก็มักจะเห็น มีผู้หญิงอยู่ในบ้านของคุณโต้งเนี่ยเสมอ แต่ช่วงไหนที่เขาไปอยู่ไปนอนเลยจะไม่เห็นนะครับที่แวะไปหาแบบแป๊บชั่วคราวขับรถผ่านก็จะเห็นมีผู้หญิงยืนผู้หญิงใช้ชีวิตอยู่กับคุณโต้งอยู่อย่างนั้น ก็คิดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันพอมาคุยลักษณะแล้วตัวคุณโต้งก็บอกว่าสิ่งที่เพื่อนเจอเนี่ย กับสิ่งที่คุณใหม่เจอเนี่ยมันเป็นแบบเดียวกันเลย ก็เลยทำให้คิดว่าคุณใหม่กับเพื่อนเนี่ยไม่น่าโกหกเพราะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่ได้รู้จักกันนะครับเพื่อนเนี่ยก็เป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนไม่ค่อยได้เจอกันแล้ว ส่วนคุณใหม่เนี่ยก็เป็นแฟนที่เพิ่งมาเจอในช่วงฝึกงานที่คบกันในช่วงฝึกงาน ก็เป็นเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งทั้งสองคนเนี่ยไม่รู้จักกันแต่กลับบอกเล่าลักษณะของผู้หญิงคนนั้นได้อย่างชัดเจนและใกล้เคียงกันมากครับหลังจากนั้นตัวคุณโต้งยังไม่จบนะครับตัวเองเนี่ยด้วยความคาใจมากๆก็พยายามไปหาข้อมูลไปสอบถามเจ้าของบ้านเช่าเองก็ดีเนี่ยข้อมูลที่ได้มาเนี่ยก็แทบไม่มีอะไรเลยครับแต่หลักๆเนี่ยไปได้มาจาก เพื่อนบ้านซะมากกว่าเพื่อนบ้านนี่ก็จะบอกเหมือนกันครับว่า มักจะมีคนเห็นผู้หญิงใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้เสมอ แม้ว่าช่วงนั้นจะไม่มีใครเช่าบ้านอยู่ก็ตาม แต่ท้ายที่สุดครับก็ไม่มีใครรู้ครับ ว่าผู้หญิงคนนี้ เป็นใคร แล้วเธอเนี่ยมาจากที่ไหนกันแน่ครับ